สวัสดีค่ะ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเขาชัยสน ขอเชิญทุกท่านรับชม โครงการทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน หนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งถนนกินได้ โดยในวันนี้นะคะ จะนำเสนอตัวอย่างหมู่บ้านที่ดำเนินโครงการ ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน หนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งถนนกินได้ กรณีตัวอย่างดีเด่น หรือเรียกว่า bestcase ในพื้นที่ตำบลจองถนน อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุงค่ะ โดยพื้นที่ตัวอย่างที่จะพาทุกท่านไปรับชมก็คือบ้านแตระ หมู่ที่หก ตำบลจองถนนนะคะ ซึ่งมีลักษณะที่ดีก็คือมีการปลูกต้นไม้ก็คือต้นตะไคร้นะคะ บริเวณถนนโดยเริ่มจาก หนึ่งร้อย เมตร แล้วก็มีการทำต่อเนื่องเรื่อยๆค่ะ ซึ่งตอนนี้สามารถดำเนินการไปแล้วร่วมกว่า สามร้อย เมตรนะคะ จากกรณีตัวอย่างนะคะ สะท้อนถึงความสามัคคีของคนในชุมชน ในการมีจุดมุ่งหมายในการสร้างสังคมแห่งการแบ่งปัน ผ่านการปลูกผักสวนครัวบริเวณถนนสองข้างทาง เพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาและร่วมใช้ประโยชน์จากต้นไม้ หรือผักสวนครัวที่ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการปลูกนะคะ สำหรับวันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเขาชัยสนก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน